โครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน หลักสูตรทบทวน จังหวัดสระแก้ว พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่หนึ่ง โดยมีนายชวเนศยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมรวมใจพัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้ว เขตหนึ่ง นางสาววิรชาอินสุข ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ พร้อมคณะครู ได้นำคณะลูกเสือชาวบ้าน อำเภอเขาฉกรรจ์จำนวน หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมโครงการจากผู้เข้าร่วมโครงการ สองร้อยเจ็ดสิบ คน จาก สาม อำเภอ อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร และอำเภอเขาฉกรรจ์
การรวมตัวกันในวันนี้ไม่ใช่เพียงการเข้าร่วมกิจกรรม แต่คือการรวมพลังแห่งความจงรักภักดี ความสามัคคี และการเป็นพลเมืองที่ดี ตามอุดมการณ์ของลูกเสือชาวบ้านที่ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นรากแก้วแห่งความมั่นคงของชาติ
หลักสูตรทบทวนนี้มีเจตนารมณ์หลักคือ การฟื้นฟูและเสริมสร้างจิตวิญญาณความเป็นลูกเสือชาวบ้าน ให้กลับมาเข้มแข็งและทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญดังนี้ ทบทวนอุดมการณ์และคำปฏิญาณ ย้ำเตือนถึงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมถึงกฎและคำปฏิญาณที่ลูกเสือชาวบ้านยึดมั่น เสริมสร้างความรู้และทักษะ ทบทวนทักษะพื้นฐาน และเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตและการช่วยเหลือสังคม
แม้จะเป็นหลักสูตรทบทวน แต่กิจกรรมต่างๆ ได้ถูกออกแบบมาอย่างเข้มข้น เพื่อให้ทุกท่านได้ทั้งรื้อฟื้นวิชาการลูกเสือ และพัฒนาทักษะชีวิตไปพร้อมกัน กิจกรรมที่สำคัญในหลักสูตรนี้ประกอบด้วย หนึ่ง พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นด้วย พิธีเปิดประชุมกอง และพิธีถวายราชสดุดี เพื่อแสดงความเคารพต่อสถาบันสูงสุด เป็นการปลุกจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดี และการเป็นพลเมืองดีของชาติ สอง กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และนันทนาการ กิจกรรมห้าร่วม และกิจกรรมสนุกสนานต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ความเป็นพี่น้อง และการทำงานเป็นหมู่คณะ ระบบหมู่อย่างมีประสิทธิภาพ
ลูกเสือชาวบ้านทุกท่าน คือความหวังและเสาหลักที่มองไม่เห็นของสังคม ท่านเป็นผู้ที่พร้อมจะเสียสละเพื่อส่วนรวม และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความมั่นคงและความสงบสุขในระดับชุมชน การฝึกอบรมทบทวนในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่าน ลับคมความรู้และทักษะให้ทันสมัย ขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์จากวิทยากรอย่างเต็มที่ และจงยึดมั่นในอุดมการณ์ลูกเสือชาวบ้านตลอดไป
ขอขอบคุณผู้บริหาร ผู้นำชุมชน ที่ได้นำกำลังพลอันทรงคุณค่านี้เข้าร่วมโครงการ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการฝึกอบรม และพร้อมที่จะกลับไปเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ในจังหวัดสระแก้วสืบไป
ขอให้การฝึกอบรมในวันนี้เต็มไปด้วยความรู้ ความสนุกสนาน และความภาคภูมิใจในเกียรติของลูกเสือชาวบ้าน
ขอขอบคุณนายศักรินทร์ศรีสมวงศ์นายอำเภอเขาฉกรรจ์และผู้นำชุมชนทุกท่านที่ได้นำลูกเสืออำเภอเขาฉกรรจ์เข้าร่วมในครั้งนี้
ครั้งต่อไปพบกันในรูปแบบค่ายพักแรมนะครับ สวัสดีครับ